เพื่อนเพื่อนช่างวิทย์ เลิงนกทานะครับ เครื่องควบคุมรั้วไฟฟ้าเครื่องนี้นะครับเพื่อนๆลูกค้าบอกว่าใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ มาดูกันว่า มันจะมีอะไรไหมไหม นะครับ หรือว่ามันจะเป็นที่ตัวนี้มันหลุดมันหลวมนะ นะครับ มันหลุดมันหลวมอยู่นะครับนะ ตัวนี้มีผลนะครับ แล้วก็โหมดที่ลูกค้าปรับมาก็คือโหมด ดี ซี โหมด ดี ซี ก็คือเลยนะครับ มาดูว่าหลวมข้างในเนี่ย จะเป็นกับตัวนี้หรือว่ามันจะเป็นกับตัวอื่นไหม มาดูกัน เปิดฝาเครื่องออกมา ตัวนี้มีผลนะครับเพื่อนๆ เนื่องจากว่านะครับนะ อ่า ดูกันไป เห็นไหมครับ ขั้วไม่แน่น บางทีก็อาจจะใช้งานได้ บางทีก็อาจจะไม่ทำงานได้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ เพื่อนๆ ต้องหมุนให้มันแน่นๆ เอามาดูว่าเสียที่จุดนี้ไหมนะครับ ป้อนไฟเข้ามานะครับ สิบสอง โวลต์นะครับนะ ข้างในนี่เป็นบวก ข้างนอกนี่เป็นลบ นะครับ มาจากแบตเตอรี่นะครับนะ ถ้าเกิดว่าสลับขั้วเครื่องก็ไม่เสีย เพราะว่าเขามีไดโอดป้องกันการต่อผิดขั้วอยู่ถึงสองตัวนะครับนะ นี่หนึ่งตัว นี่หนึ่งตัวนะครับนะ เป็นสองตัว อ่ะเรามาลองดูว่าเครื่องนี้จะเป็นอย่างไรนะครับนะ แล้วทีนี้ก็เข้าสู่กระบวนการการรื้อต่อไปนะครับ ถ้าดังแอแออยู่แบบนี้นะเพื่อนนะ ก็แสดงว่าในส่วนนี้นะครับนะ ทรานเตอร์เขาทำงานอยู่นะเนี่ย ทรานเตอร์นี่ทำงานอยู่นะครับ แต่ว่าเครื่องก็ไม่ติดเป็นไฟขึ้นมาแล้วก็ตกไปดูพวก ไดโอดไปดูพวกซีอะไรพวกนี้ เพราะว่าเครื่องนี้ทำงานอยู่นะเนี่ย มันดังเนี่ยมันดังออกจากหม้อแปลงนะครับนะ แอะ หรือเพื่อนๆอยากจะวัดไฟไหม วัดไฟได้ไหม วัดไฟที่ออกจากหม้อแปลงนะเพื่อนวัดได้วัดได้เออ เอาตั้งมิเตอร์ เอ ซี สูงๆหน่อยก็ได้นะสักพันโวลต์ก็ได้ ในวัดเส้นดำๆเนี่ยที่มันออกมาจากหม้อแปลงเส้นสีดำๆดำเนี่ยนะเพื่อนคู่นี้นะเพื่อนนะ มันจะมาลงตรงสวิตช์นะครับนะ แล้วก็จะมาลงตรงนี้ มันมีไหมนะครับนะมีไหม นี่นะครับนะ อ่าเห็นไหมครับมันมาแล้วเนี่ย มันมาแล้วนะ ไฟมันออกจากหม้อแปลงนี้แล้วนะครับ แต่เข้ามาในนี้ไม่ทำงาน แล้วก็ต้องไปดูว่า ไดโอด C พวกนี้ช็อตไหมนะครับ ไปดูกัน ดูกันเลยครับนะ มากก็ได้ ลูกค้าก็มาถามล่ะ ถอดขดลวดออกนะครับ ขดลวดคอยไฟสูงออกนะครับเพื่อนๆ เปิดสวิตช์ มีไฟตาแมวติด อ่า ทีนี้นะครับ ทางมิเตอร์ไว้ที่พันโวลต์นะครับ เดี๋ยวมาลองวัดดูแรงดันไฟ แรงดันไฟนะครับแรงดันไฟ เห็นไหมครับ หกร้อย เจ็ดร้อยโวลต์นะครับเพื่อนๆนั่นก็แสดงว่าในส่วนนี้นะครับ ไฟจากนี้นะครับมาเข้าสู่วงจรทวีแรงดันแล้วก็มีฟิลเตอร์ที่ สี่ ได้ร้อยเจ็ดได้เจ็ดร้อยโวลต์นะครับทีนี้ถ้าเราต่อขดลวดนี้เข้าไปแล้วไฟหายก็มาดูตรงนี้เลยนะเพื่อนนะดูตรง เอส ซี อาร์ นะครับดู เอส ซี อาร์ เลยนะครับ มันคือ เอส ซี อาร์ เอส ซี อาร์ มันพังเด้อมันช็อตนะ เอส ซี อาร์ เอส ซี อาร์ มาดูมาดูมาดู มาดู เอส ซี อาร์ นี่เนาะ เนาะมันก็ไม่ขึ้นเนาะ อย่างนี้อ่านะแล้วทีนี้ อย่างนี้นะปึ๊บอ่าเห็นไหม นี่นะ ตึก นะ อ่าตัวนี้นะตัวที่จะเอาใส่นะ เนี่ย กระตุ้นตึก นะแล้วค้างอยู่นะเห็นไหม นะครับนะนี่มันจะขึ้นอย่างนี้นะ คืออย่างนี้ไม่ขึ้นนะครับ พอเราเอาไปชนปุ๊บมันขึ้นแล้วปุ๊บเนี่ยอย่าให้มันหลุดนะนี่เห็นไหมมันก็ค้างอยู่งั้นนะ ที่จริงมันมีการวัดโดยละเอียดนะแต่งานนี้ลูกค้ารอรับก็ขอเพิ่นขอเพิ่นอ่าเดี๋ยวค่อยอัดคลิปวิดีโอกันเด้อเห็นไหมมันไม่ค้างเห็นไหม อ่านะครับนะ เดี๋ยวใส่ก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ใส่ เอส ซี อาร์ เข้าไปนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับโอ้นี่ก็หลวมนะต้องดูนะครับเอามาดู อ่า ใช้งานได้นะครับใช้งานได้นะครับนะผมประกอบเลยนะครับ เพราะลูกค้าท่านรออยู่นะครับตัวนี้มันเป็นอุปกรณ์การดูแลวัวนะครับนะเพื่อนๆ เพราะว่ามันต้องรีบนะเพราะว่าลูกค้ามารอรับเลยตัวนี้จะได้กลับไปดูวัวนะครับนะ ก็เนื่องจากว่า มันไม่มีใครดูแลเนี่ยมันจะเกิดความเสียหายแบบมันไม่ใช่ธรรมดานะครับวัวบ่ได้กินน้ำได้ครับในส่วนนี้ผมได้บัตรกีเลยนะครับ ก็บัตรกี ตรงขั้วของตัวนี้เลยบัตรกีเลยนะครับหน้าเนี่ย เพื่อความแน่นนะครับมันก็จะได้ไม่ไม่ไม่หลุดเลยนะครับทีนี้ไม่หลุดเลยนะครับ ประกอบเข้าแล้วนะครับเร่งรีบเร่งรีบเร่งรีบก็ขึ้นสีส้มฟ้าวแท้ หมุนแล้วนะตอนนี้หมุนแล้วนะแน่นแล้วนะ ไม่ลืมนะครับไม่ลืม อันลืมรถบ่ได้บ่บ่ได้ได้บ่ได้ได้ ใช้งานได้นะครับพอดีลูกค้ารอนะครับเป็นเรื่องถ่ายจบคลิปวิดีโอไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ